ทางด้านของคุณธีรชัยลิ้มประสิทธิ์ศักดิ์ครับท่านเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งท่านไปเป็นประธานเปิดโครงการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ในปี 2565 ระดับจังหวัดมีพัฒนาการจังหวัดสระแก้วคณะกรรมการและคณะทำงานคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ระดับจังหวัดเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนผู้ประกอบการโอท็อปเข้าร่วมที่ห้องประชุมชั้น1องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนะครับ คุณสุชาติภักพานิชครับพัฒนาการจังหวัดสระแก้วท่านก็บอกว่ากรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยนะครับได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการอำนวยการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์แห่งชาติให้รับผิดชอบคัดสรรต่อเนื่องจากการลงทะเบียนผู้ประกอบการโอท็อปเป็นประจำทุก2ปีเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาศักยภาพผลิตภัณฑ์โอท็อปให้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับแก่บุคคลทั่วไปจนสามารถใช้เป็นแหล่งสร้างรายได้สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอีกทั้งเป็นการกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมของผู้ประกอบการโอท็อปและชุมชนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานสากล ปีนี้เนี่ยนะครับมีผู้ประกอบการโอท็อปเข้าร่วมคัดสรรเนี่ยจำนวน 158 ผลิตภัณฑ์จำแนกเป็นประเภทอาหารจำนวน 14 ผลิตภัณฑ์ประเภทเครื่องดื่มจำนวน 5 ผลิตภัณฑ์ประเภทของใช้ของตกแต่งของที่ระลึกจำนวน 86 ผลิตภัณฑ์ประเภทผ้าเครื่องแต่งกายจำนวน 42 ผลิตภัณฑ์ประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารจำนวน 13 ผลิตภัณฑ์การคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทยปี 2565 ระดับจังหวัดครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดสระแก้วได้รับการจัดระดับตามเกณฑ์การคัดสรรมีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อรูปแบบต่างๆให้เป็นที่ยอมรับแก่บุคคลทั่วไปนะครับ